สวัสดีครับพี่ๆนาๆทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้าทางช่อง YouTube HD Studio อีกคือเก่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการมาแนะนำข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับ Power Amp ให้พี่ๆนาๆได้รับชมรับฟังกันอีกคือเก่านะครับผมเพื่อเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับผมประกอบการตัดสินใจให้พี่ๆนาๆนะครับผมในการเลือกซื้อ Power Amp ได้นะครับผมสำหรับ Power Amp ที่หยิบยกมาให้ข้อมูลในคลิปนี้นะครับเป็นของค่าย Microtech นะครับผมตัวนี้เป็น Microtech MTC 1500D นะครับผมเป็น Power Amp Class D C Channel นะครับ Power Amp Class D นะครับผมเป็น Power Amp ที่เน้นหนักในเรื่องพละกำลัง Power Amp Class D นี่สิเหมาะกับ sub bass นี้มากกว่า Power Amp รุ่นอื่นๆนะครับ Power Amp Class D นี่สิเน้นหนักในเรื่องพละกำลังการขับนะครับผมเรื่องความละเอียดเสียงนี่สิบ่ปานใดนะครับแต่สิเอากำลังขับนี่เป็นใหญ่เลยครับสำหรับ Power Amp Class D นะครับเพราะฉะนั้น Power Amp Class นี้เหมาะสำหรับขับ sub bass นะครับ Power Amp Microtech MTC นะครับผม 1500D ตัวนี้นะครับผมกำลังวัตต์ตามสเปคเครื่องนะครับ 1,500 วัตต์คูณ 4 ที่ 8 โอห์ม 2,430 วัตต์คูณ 4 ที่ 4 โอห์มนะครับผมโหมด bridge 8 โอห์มได้ 2,430 วัตต์นะครับผมนี่ก็คือโหมด bridge นะครับเป็น Power Amp Class D นะครับน้ำหนักรวมๆนะครับผม 33 กิโลกรัมนะครับราคาอยู่หมื่นไปปลายๆนะครับระหว่าง 17,000 ถึง 18,000 บาทนะครับนี่ก็เป็นราคาส่วนคุณสมบัตินะครับผม สามารถนะครับผมขับ sub bass นะกดัน 18 นิ้ว 1,200 วัตต์ channel ละ 2 ใบได้สบายนะครับผมนี่ก็เป็นคุณสมบัตินะครับดัน 18 นิ้วนะครับผม 1,200 วัตต์นะครับบ่ว่าสิเป็นโครงปั๊มโครงรอก็สามารถขับได้ channel ละ 2 ใบนะครับผมต่อไปก็ไปเบิ่งด้านหลังของ Power Amp นะครับด้านหลังของ Power Amp ด้านนี้ก็สิเป็น speakon นะครับ speakon นี่ก็สิมาร่วมกันอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งเดียวนะครับผม พี่ๆนาๆก็เบิ่งดีๆนะครับ speakon มันสิมาร่วมอยู่นำกันเลยนะครับ สองฝั่งนะครับผมฝั่งละ2 channel คือเก่า2ช่องนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสัญญาณ Input นะครับผม ต่อไปก็เป็นสัญญาณนะครับผม ก็มีโดยกันฝั่งละ2 channel นะครับส่วนโหมดปรับตั้งค่าการใช้งานนะครับผมก็มีเพียงสวิตช์เลือกนะครับผมความไวสัญญาณด้าน Input นะผมก็คือ ความแห้งของสัญญาณเสียงด้าน Input นะครับ ก็เริ่มต้นที่ 0.775 V นะครับ ก็ขึ้นมาอยู่ที่ 1.0 V แล้วก็สูงสุดอยู่ 2.0 V นะครับข้างล่างนี่ก็เป็นโหมด stereo parallel หรือ bridge นะครับผมก็มีเพียง 2 สวิตช์นะครับให้เลือกเล่นนะครับ สำหรับ Power Amp ตัวนี้นะครับสองฝั่งนะครับปรับใช้งานคือกันนะครับผมมีโหมดปรับคือกันนะครับ เป็น Power Amp 4 Channel นะครับผมสองฝั่งนะครับ แยกออกมาเป็นฝั่งละ2 Channel นะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์นะครับผมเป็นเพียงคลิปสั้นๆนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์กับพี่ๆนาๆนะครับผมเพื่อเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อ Power Amp ได้นะครับสำหรับ MT C 1500D นะครับผมของค่าย Microtech ตัวนี้นะครับสำหรับพี่วินานาที่เขามารับชมใหม่นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านเครื่องเสียงรากหญ้าทางช่อง YouTube HD Studio ไว้นำได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ